สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมายืนอยู่ตรงสะพาน ตลาดวังโป่งนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้นะครับ บนสะพาน ตรงนี้ก็มี ทุเรียน ราคาห้าสิบเก้าบาทนะครับไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนนะครับ ปีนี้เป็น เป็นปีที่มี เขาเรียกว่าปรากฏการณ์อะไรมากมายเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรามากมายนะครับ เอาใกล้ๆเอาเท่าที่ตาเห็นนะครับ ทุเรียน ซึ่งแต่ละปีที่ผ่านมานั้นก็ราคาสูง นะครับ แต่ปีนี้มันเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาแล้วก็ คนที่ซื้อไปกินก็จะซื้อในราคาที่ถูก กินกันได้ฉ่ำเลยนะครับ ห้าสิบเก้าบาท เอาแล้วปีนี้ยังกินไม่อิ่มเหรอ
ยัง ยังจ้ะ
เห็นบอกกินไปเข่งหนึ่งแล้วอะ
ใช่กินไป
บ้านหนูเนี่ยมียี่สิบกว่าลูกมีต้นนะ
แม่โทรไปหนูรีบมาด่วนเลยนะเห็นไหม
เลย โอ้โห
ขนาดซักผ้าอยู่อะรีบมาวางเลย
แล้วแล้วทุเรียนนี่มามาจากไหนเอ่ย
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์
ค่ะ
ทุเรียนมาจาก
ปีนี้กินไปห้าสิบกว่าลูก
เหรอโอ้โหห้าสิบกว่าโลก
ใช่ ยังไม่เบื่อเลย
จริง ถามถามตรงถามตรงถามจริง
จริงๆจ้ะจริง
ปาด
ล่าสุดไปเอามาจากพิจิตรสิบลูกหมดแล้ว
เอ๊ะอย่างนั้นเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเขาเรียกว่ากินเหรอ
กินสามวัน กิน
ฮะ
กิน
ห้าสิบลูกเขาเรียกว่ากินเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูจะบอกนะผู้ใหญ่บ้านหนูนี่กินเป็นหมดไปสองหมื่นกว่าบาทแล้วนะแต่ครอบครัวเขาอ่ะ
จ๋า ก็กินกินให้ฉ่ำเลยปีนี้นะครับแล้วก็
กินวันละสองสามลูกเนาะ
ปีนี้นะครับขนาดอย่างนี้นะครับแล้วปีต่อๆไปนะครับปีต่อๆไปก็คงจะ ไม่ไม่รู้นะไม่รู้นะครับเพราะว่าจะเป็นผลดีต่อคนที่ซื้อกินนะครับแต่สำหรับพี่น้องชาวสวนก็ต้องปรับ วิธี ในการลดต้นทุนนะครับ หาวิธีการลดต้นทุนลง นะครับปุ๋ยหรือยาอันไหนที่ราคาค่อนข้างแพงมาทำเพื่อที่จะให้มีคุณภาพดีๆเพื่อส่งออก เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเพราะว่าการส่งออกค่อนข้างจะ พบกับปัญหามากมายนะครับในปีนี้ อันนี้ผมพูดในในเชิงในปีต่อๆไปนะครับ ตลาดการค้าทุเรียนหรือว่า สำหรับ ชาวสวน ที่มุ่งหวังนะครับที่จะทำทุเรียนเพื่อส่งออก ก็ต้องคิดกันหนักหน่อยนะครับต้องมาปรับแผนนะครับอย่าไปท้อนะครับไม่ท้อละต้องปรับแผนกันใหม่ว่าเราจะทำยังไงให้ลดต้นทุนลงนะครับแล้วก็ขายในเขตบ้านเรา ขายในให้กับผู้ที่ซื้อกินโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้า ก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับก็ทนุถนอมเลี้ยงดูหมายถึงว่าดูดูแลกันไปนะครับสำหรับสวน ในเมื่อเราปลูก มาแล้วนะครับก็จะทิ้งเลยก็คงไม่ได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ยอมแพ้แล้วนะครับก็ต้อง อ่านั่งกันไปนะครับจนกว่าที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
สุกแล้วครับ เสียแน่นอนครับ แต่ไม่ทั้งลูก ไอเสียเสียแน่นอนครับพี่ แต่ไม่ไม่ทั้งลูกแน่นอนทั้งลูกเกมพี่
โอ้โหตอนนี้บนสะพานนะครับบนสะพานใหญ่เลยรถกำลังจะ ติดกันแล้วนะครับติดกันแล้วก็คงจะปิดสะพานตรงนี้ขายกันเลยทีเดียวนะครับอือหืออ่า ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในโซเชียลค่อนข้างจะไวมากๆในสมัยปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ แค่ลงไปว่ามี กิจกรรมอะไรตรงไหนมีการค้าการขายอะไรตรงไหน ลงไปแป๊บเดียวเองนะครับพอไป เจอคนที่กำลังถูกใจคนที่ต้องการสนใจในสิ่งนั้นๆก็จะมากันเลยนะครับ อย่างเช่นทุเรียนนะครับซึ่งเป็น ยอดปรารถนาของนักกินทุเรียนกันไม่น้อยทีเดียวนะครับพอรู้ข่าวเขาก็มากันเต็มที่เลยนะครับ หิ้วกันคนละลูกสองลูก กินกันให้ฉ่ำไปเลยนะครับ เป็นการเพิ่มน้ำตาลเพิ่มไขมันความดันอะไรก็ว่ากันไปนะครับปีนี้
ทุเรียนท้องยุบนะ
<laughs> ท้องยุบ
ค่ะเพราะหน้าท้องนี่ลดเลย
ไอ้ทำไมอย่างนั้นนะ
อ้าวมันมันมีเอออะไรเขาเรียกอะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามกันก่อนมันมันมีมีอะไรนะมีอะไรนะ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจพูด
คนที่มีพุงใช่ไหม
ค่ะ
พอกินทุเรียนแล้วจะยุบ
ท้องยุบ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงค่ะ
โอ้ยงั้นผมไม่กินแล้วผมไม่มีพุงเลยอ่าเห็นมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าโอเคเห็นแล้วน่าน่าชื่นใจกับพ่อค้านะครับแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสวนนะครับ ในปีนี้เป็นอย่างนี้แต่สำหรับ สำหรับบางสวนนะครับก็ได้ ขายปิดสวนไปแล้วนะครับแต่สำหรับ บางสวนที่ ยังไม่ได้ ขายนะครับยังไม่ถึงกำหนดก็คือทางพี่น้องชาว ทางอำเภอภูเรืออำเภอด่านซ้ายเนี่ยนะครับ กำหนดเขาก็คงจะประมาณสักเดือนสิงหา นะครับประมาณเดือนสิงหาก็จะได้เก็บเกี่ยวแต่ณเวลานั้นไม่ไม่แน่ใจว่าราคาจะยังคงอยู่ที่ ตัวเลขตัวไหนนะครับก็เอาใจช่วย <laughs> บางคนบอกกว่ากว่าจะได้เลือกแล้วเลือกอีก อันนี้เป็นบรรยากาศในเช้าวันนี้ที่สะพานวังโป่งซึ่งเป็นสะพานสายหลัก ของตัวอำเภอวังโป่งนะครับก็มาเปิดเขาเรียกว่ามหกรรมทุเรียน เรียกกันอย่างนั้นก็คงจะไม่ผิดนักนะครับเพราะว่านะผู้คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทุเรียน ก็มาซื้อกันเลือกหากันเลือกซื้อกันอ่าก็อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่มีเพียงเท่านี้นะครับยังมากันเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมยังมากันเรื่อยๆนะครับบนสะพานก็เต็มไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับทำไงได้นะครับเพราะว่าทางพ่อค้าคงจะติดต่อทางเทศบาลแล้วนะครับคงจะอนุญาต ขออนุญาต ในการมาเปิดขายหน้าที่ตรงนี้นะครับปิดช่องทางจราจรไปหนึ่งช่อง ก็คงจะ ทำให้ผู้ซื้อทุเรียนได้มาค่อนข้างจะสะดวกนิดหนึ่ง ก็ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้กำลัง รุมซื้อกันอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็เป็นที่น่าชื่นใจสำหรับพ่อค้าขายทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี้มาจาก มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาจากอุตรดิตถ์ ทุเรียนหมอนทองอุตรดิตถ์
เป็นเบอร์แมงนะคะ ถ้าเสียภูหนึ่งหรือสองภูเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเสียทั้งลูกเอามาเคลมนะ
โอ้ยจะเค็มตรงไหนล่ะ
ราคานี้เป็นราคาเบอร์แมงนะคะ
วันนี้มันไม่สุกของพรุ่งนี้แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้หรือ
เค็มที่ไหนก็ถาม เค็มถ้าเค็มเค็มที่ไหน มาเค็มตรงไหน
ได้ได้แล้วเนี่ยเนี่ยนะ
เค็มเค็มตรงไหน
อันนี้รถมันมีแล้วหมดแล้ว
ถ้ามาเค็มเค็มตรงไหน
เคลมตรงไหนบอกเขาไปเลย มาตรงนี้เลยจ้าว่ามาชั่งน้ำหนักก่อนว่าเท่าไหร่
สามลูกแล้วนะแก
แต่ว่าวันนี้แกจะพาทุเรียนกลับเหรอ
เอาไปใส่รถพี่ก็ได้เนี่ย ซื้อเลยซื้อเลยเลือกให้หน่อยเลย
สองวันจ้ะ
เอา สองวันเอาเลยเราอะ
สองวันพอไปแล้ว
ส่วนนี้เป็นไง
อันนี้จะเป็นพวก เบอร์เบอร์แตกครับทำข้าวเหนียว
เบอร์ อ๋อทำข้าวเหนียวมูน
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมอันนี้เราขายโลเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ อันนี้ผมขายโลละสี่สิบบาทให้เขาไปทำข้าวเหนียว
อ๋อ อ๋อครับนี่
แต่ถ้าเขายกหมดผมก็ให้ไปเลยยี่สิบบาทขอแค่ยี่สิบบาท
ลดให้ โอ้โห ยกฮะเนี่ย
เนี่ยเบอร์เนี่ยไปทำข้าวเหนียว
ไปทำไปข้าวเหนียวทุเรียนนะครับโลละสี่สิบบาทถ้ายกเข่งเลยก็กิโลละยี่สิบ ยี่สิบบาทเนาะผมฟังไม่ผิดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ใช่
อืม เป็นไงชาวสวนทางอุตรดิตถ์
ตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่ครับ
ย่ำแย่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ดียังมีพ่อค้าอย่างอย่างอย่างคุณได้เอามาระบายให้เขาด้วย
ใช่ครับ
เป็นเป็นการช่วยเขาอีกทางหนึ่งเพราะว่ามันทั่วประเทศปีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้ผลผลิตมันชนกันทั่วประเทศเลยแล้วก็ราคามันย่ำแย่ครับ
ย่ำแย่
ใช่ครับ
แล้วในฐานะพ่อค้าคิดการข้างหน้าไหมหมายถึงว่าปีนี้อย่างเงี้ยแล้วปีหน้าปีต่อๆไปอ่ะ
ผมว่าปีต่อๆไปน่าจะ มันเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มันปลูกหมดตอนเนี้ย
อืมอืม
มีมีทุกพื้นที่นะ
แล้วก็ มีทุกพื้นที่แล้วตอนนี้
เออ ถ้าอย่างนั้นก็คือชาวสวนพี่น้องชาวสวนเนี่ยควรควรจะปรับในการ บำรุงรักษาทุเรียนลงหมายถึงว่า
ใช่
save
น่าจะ save ลดต้นทุนลง
เพื่อที่จะขายภายในบ้านเรานี่แหละ
ตอนนี้
นี่รอบนี้ของผมค่ายานะค่ายาสามแสน
ใช่ครับ
สามแสนแล้วขายได้เท่าไหร่ครับตัวเลข
ได้ห้าสิบตัน
ห้าสิบตันตันละ
ตันละเจ็ดหมื่นเจ็ดแปดหมื่น
มันเฉลี่ย มันเฉลี่ยตอนนี้ตอนนี้ทุเรียนเฉลี่ยตกดูแล้ว
มัน มันเยอะเกิน
มันเยอะแล้วมันตกเฉลี่ยโลละ
ได้ประมาณแปดแสนเก้าแสน
สามสิบกว่าบาทอย่างเงี้ย
โอ้เนาะ
เฉลี่ยดูแล้วนะครับแบบคันแล้วมันตกสามสิบกว่าบาท
คือสรุปว่ามันมันตกจากปีที่ก่อนๆมาเนี่ยกี่กี่เปอร์เซ็นต์นะนะ
มัน
เยอะ
เมื่อก่อนโลละร้อยยี่สิบใช่ไหมแต่ช่วงนี้โลละ
ครับ
เจ็ดสิบห้า
โอ้โห
ในในสวนนะ
ตอนนี้ส่วนมากชาวสวนเขาจะออกมาขายเองเพราะว่าเขาจะรับราคาที่ลงไม่ได้เพราะราคามันตกต่ำตอนเนี้ย
เออ อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
ยังไงต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันของของปีนั้นๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมในส่วนที่เคยได้มาเมื่อก่อนหลายๆปีก็เป็นเป็นเรื่องของเป็นอดีตไปแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แต่อนาคตปัจจุบันนี้กับอนาคตเราก็ต้องปรับใหม่
ใช่ครับ
นะยังไม่มีทีท่าที่ ลูกค้าจะน้อยลงนะครับมีแต่จะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จ้าได้ช่างกันทุกคนจ้า
ยังมากันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ยังมาเรื่อยๆ ก็แสดงว่าคนที่ชอบกินทุเรียนนี่มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ที่ผ่านๆมา ที่ผ่านๆมาเนื่องจากราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็คงจะกินน้อยๆหน่อย นะครับแต่ปีนี้บางคนเห็นบอกว่ากินเป็น สามสิบสี่สิบลูกห้าสิบลูกก็มีนะครับช่วงราคาที่ ถูกๆอย่างนี้นะครับโอเคครับผมก็ให้เห็นบรรยากาศ ที่เขามารุมซื้อทุเรียนราคาห้าสิบเก้าบาทในวันนี้ที่สะพาน ตลาดวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ